กินง่ายขายคล่อง โดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และโกมุท คงเทศ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่อง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณ และผมโกมุท คงเทศ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ประสบการณ์ในชีวิตตั้งแต่เด็กๆเลยเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่านะครับ ไม่ว่าเราเคยพบเคยเจออะไรมา แล้วเราสะสมอะไรมาเนี่ย เราสามารถจะนำมาใช้เป็นประโยชน์กับปัจจุบัน แล้วก็ในอนาคตของเราได้
ค่ะ
ทั้งสิ้นเลยนะครับ ในกรณีของอาจารย์เนี่ย อาจารย์เคยเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์ที่ทำให้อาจารย์หันมามีความสนใจในเรื่องอาหารเนี่ย ก็จากความเมตตาของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเกี่ยวข้องกับอาหาร
อาหาร อือฮึ
จริงๆตั้งแต่ก่อนที่อาจารย์จะได้มีโอกาสมาเจอกับอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิท่านนี้เนี่ย อาจารย์เองเจอผู้ทรงคุณวุฒิประจำครอบครัวมาโดยตลอด เพราะว่าทั้งคุณพ่อคุณย่าคุณยายนะ
โดนใช้เสียอ่วมเลยค่ะ
ล้วนแล้วจะเป็นผู้ที่ทำอาหารทำขนมนะครับ แล้วก็ตอนเป็นเด็กหญิงอยู่นี่อาจารย์ก็คือเล่น
ใช่ค่ะ
เขาใช้ให้ทำอะไรเราก็ทำแบบเล่นๆนะ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
เด็กๆจะมาเอาจริงเอาจังอะไร แต่ความทรงจำต่างหากที่อยู่กับเราแล้วทำให้เรารู้ว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่สอนสิ่งที่ผู้ใหญ่ใช้เนี่ยมันคือเขาป้อนองค์ความรู้ให้เราอยู่
อืม
จะเล่าว่าตอนเด็กๆนี่ที่บ้านทำขนม
ที่บ้านทำขนมขาย ขนมไทยโบราณเราเนี่ย ขนม
หาบหาบ
ขนมถาดเนี่ยแหละค่ะหาบขาย
อืมครับเพราะนั้น
อ่า มีทั้งข้าวต้มมัด
จะหลากหลายเลยสิฮะ
มีทั้งตะโก้ มีทั้งขนมชั้น ขนมเปียกปูน โอ้เยอะแยะ
อืม ที่บ้านทำทีหนึ่งทำชนิดเดียวในวันหนึ่งหรือว่าทำหลายชนิดอาจารย์
ทำทุกชนิด สิบ ชนิดภายใน สอง ชั่วโมง
<laughs> มีคนร่วมทำ
สอง คนค่ะ
สองคนนะฮะสองคนก็คือผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ค่ะ
ทั้งคู่
ผู้ใหญ่ทั้งคู่
ครับ
คือต้องยกความสามารถให้กับรุ่นคุณย่าคุณยายทางนู้นเนี่ยเพราะว่าท่านจะสามารถที่จะวางแผน
ครับ ครับ
ใครว่าคนโบราณไม่มีการวางแผน
ต้องวาง
เขาวางแผนเก่งมาก
ใช่ฮะ
นะคะ เขาจัดระเบียบเลยนะคะว่ามะพร้าวใช้กับเมนูอะไรบ้าง
ครับ ครับ
เมนูไหนใช้ยังไง
ครับ
นะคะ สมมุติต้องการกะทิเขาคั้นกะทิเลยเท่าไหร่
ครับ
กะทินี่ใช้สำหรับอันนี้เท่านี้ อันนี้เท่านี้ อันนี้เท่านี้ อันนี้เท่านี้
แล้วมีจัดการเรียบร้อยว่าต้องเป็นหัวต้องเป็นหางเป็นกลางอะไรเนี่ยนะฮะคือทำทีเดียวเนี่ยได้ครบทุกทุกอย่างที่ต้องใช้ไม่ได้แปลว่าครบทุกเมนูเพราะบางเมนูมันไม่ต้องใช้ฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ เอ่อ ใช่ บางเมนูไม่ต้องใช้นะคะ
อ่าใช่สามารถแยกได้เลยในทันทีทำให้เหมือนกับทำหลายๆเมนูในเวลาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
อย่างสมมุติถั่ว
ฮะ
ถั่วเนี่ยจะใช้เมนูใน ในเมนูอะไรบ้าง
ครับ
ใช้ใน อ่า ขนมถั่วแปบ
อ่า
อ่า อันนี้ถั่วอาจจะไม่ชัด อันนั้นค่ะ หน้ากระฉีดที่มะพร้าวผุดผัดกับน้ำตาล
ครับ ครับ
ใช้กับเมนูขนมต้ม ใช้กับเมนูอันนี้ใช้กับเมนูอันนี้
อืม ครับ
แยกไปเลย ทำทีเดียว
อ่า
และอันนี้ก็กองมาตรงนี้ อันนี้ใช้สำหรับอันนี้ อันนี้ นี่ นี่ นี่
ครับ
อืม
ก็คือเขาวางระเบียบแบบแผนกันได้โดยที่ไม่ได้ออกมาเป็นตาราง
อืม
checklist มันอยู่ในหัว
ค่ะ
มันอยู่ในความทรงจำ
ใช่ค่ะ
แล้วจุดที่น่าประหลาดใจแล้วก็น่ายกย่องมากๆก็คือว่าทำหลายๆอย่างอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ย แต่มันจะเสร็จพร้อมกัน
ค่ะ
สาเหตุที่ต้องเสร็จพร้อมกัน เพราะว่าถ้าทำอย่างเราสมัยนี้ <laughs> ก็คือว่าทำทีละอย่างทำไอ้นี่เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำอย่างที่สอง
<chuckles> ทำทีละอย่างเนี่ย
อย่างที่สาม อย่างที่สี่เนี่ย พอทำสักอย่างที่ห้าเนี่ย ไอ้อย่างที่หนึ่งเย็นหมดละ
ใช่ไม่อร่อยแล้ว
เอาไปขายไม่ได้แล้ว ใช่ หรือบางทีด้วยเนื้อสัมผัสของมันเนี่ย
อืม
คือมันจับตัวเป็นก้อนแข็งละ จบข่าว
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ว่าในกรณีนี้คือเขาสามารถทุกอย่างเนี่ยเสร็จพร้อมขายเนี่ย พร้อมๆกัน ไม่รู้ทำได้ยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ
เอาย้อนกลับมาที่ขนมของเรานะครับ <laughs> คือขนมที่ว่าเนี่ยที่บอกว่าสามารถทำได้เสร็จครบถ้วนพร้อมๆกัน นั่นหมายความว่ามีการวางระบบระเบียบต่างๆ แต่มีขนมอยู่หนึ่งชนิดที่เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดชื่อออกมาแล้วนะครับ
ใช่
เป็นขนมที่เหมาะสำหรับจะให้พวกเราเวลาที่โดนผู้ใหญ่ใช้ทำเนี่ยมักจะโดนตี <laughs> เสมอๆเพราะมัน
โดนบ่นด้วยโดนตีด้วย
เพราะมันต้องการรายละเอียดที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แล้วก็ต้องการการพิถีพิถัน ต้องการมาตราตวงวัดที่ค่อนข้างชัดเจน ทั้งๆที่โดยทั่วไปเรามักจะบอกว่าขนมไทยอาหารไทยเนี่ยใช้การกะเอาตามรสมือแต่อันนี้ใช้ไม่ได้
อือฮึๆ ค่ะ
อันนี้ต้องใช้การชั่งตวงวัดที่ที่มีสัดส่วนถูกต้องเป๊ะๆเลย
โดนตีแรกของขนมนี้คืออะไรทราบไหมคะ?
คือ
นึ่งนานไป
<laughs> เป็นขนมนึ่งแน่นอน
ใช่ค่ะ เป็นขนมนึ่ง
<laughs> ครับ
การที่เรานึ่งนานไปหรือนึ่งเร็วไปเนี่ย มันมีผลต่อการเกาะกันระหว่างชั้น
อ้าวเลยรู้เลยว่าขนมนี่คือคือ ขนมชั้นนะครับ
ขนมชั้นค่ะ อืม
ขนมชั้น เอ๊ะหรือขนมเธอ
อืม
<laughs> ขนมชั้นที่เป็นชั้นๆที่ว่านี้ฟังดูเหมือนกับว่ามันน่าจะง่ายๆนะ เพราะหน้าตามันเหมือนกัน รสชาติมันเหมือนกันทุกชั้นเลย แต่ในความเป็นจริงมันไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันไม่เหมือนกันในอดีตนะคะ
อ่า ใช่
อ่า ในปัจจุบันนี้มันอาจจะเหมือนกันแต่ในอดีตเนี่ยไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนยังไงครับ
เนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยมันไม่ได้มีสีสังเคราะห์
ครับ
ที่เป็นสีผสมอาหารอย่างที่เราสะดวกใช้ในปัจจุบันนี้
ครับ
สีทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องใช้จากธรรมชาติทั้งหมด
ครับ ครับ
แม้กระทั่งสีแดงก็ต้องจากธรรมชาติ
อืม
สีน้ำเงินธรรมชาติ สีเขียวธรรมชาติ
ครับ
ทีนี้สีเขียวเนี่ยเราอาจจะนึกภาพออกเราใช้สีใบเตย
ใช่ครับ
ซึ่งปัจจุบันก็มีการใช้อยู่
ครับ
สีน้ำเงินก็โอเคมีอยู่นะคะ เอ่อ จากอัญชัน
ครับ
สีแดง
ครับ
อะไรที่จะทำให้มันเป็นสีแดงสวย
ครับ
เอ่อ สีแดงสมัยก่อนใช้จากครั่ง
ครั่งนะฮะ
ค่ะ ซึ่งเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง
ครับ
อ่า เขาจะนิยมเลี้ยงตามต้นฉำฉา
อ่า มีกรรมวิธียากมากเลยกว่าจะได้ออกมาเป็นสีแต่
อา ค่ะ แล้วก็มันก็จะมีขี้ของเขาออกมานะคะ
ครับ
แล้วก็เอาขี้ของเขาเนี่ยนะคะมาฝน
ฮะ
อ่า ด้วยน้ำร้อน
ครับ
แล้วก็ ทำให้สีมันสดโดยการฆ่าเชื้อฆ่าอะไรของมันด้วยสารส้ม
อา
แล้วถึงจะได้สีมาเป็นสีแดงจริงๆ
แต่ว่ามีอันหนึ่งที่เป็นส่วน ส่วนสำคัญทีเดียวในการใช้สีจากธรรมชาติ ก็คือถ้าใช้สีจากธรรมชาติเวลาที่ทำเป็นชั้นขนมเนี่ย ห้ามเอาไปใส่
ใส่กะทิค่ะ
กะทินะครับ เพราะว่าถ้าใส่แล้วเนี่ย ตอนที่มาจัดเรียงชั้นเนี่ย สีมันจะซึม
ใช่ค่ะ
เออ มันจะซึมลงมาสู่ไอ้ชั้นสีที่เป็นสีขาว เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ใช้ไม่ได้ จต้อง
จะไม่ใส่
ต้องไม่ใส่นะครับ
ค่ะจะไม่ใส่จะเป็นแค่สีกับแป้งกับน้ำตาลเท่านั้น
อา
นะคะ
ครับ
ส่วนที่ชั้นที่เป็นสีขาวคือจะเป็นแป้งน้ำตาลกะทิ
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็นของดั้งเดิมของโบราณเนี่ย ชั้นต่างๆนะครับ ถ้าเป็นชั้นขาวคือมีกะทิ ถ้าเป็นชั้นสีคือไม่มีกะทิ
ค่ะ
ถ้าเป็นชั้นขาวซึ่งเป็นกะทิจะไม่มีสีนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเป็นชั้นที่เป็นสีเนี่ยคือเป็นแค่เฉพาะแป้งน้ำตาลเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้มันก็จะทำให้เวลาที่วางเป็นสลับชั้นกันไปเนี่ยสีไม่ซึม
สีไม่ซึมหากันแล้วมันจะเป็นชั้นที่เห็นชัดเจนสวยงาม
มีอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกแล้วผมก็เพิ่งทราบนี่เองนะครับว่าขนมชั้นเนี่ยเขามีจำนวนชั้นที่แน่นอนด้วย
ใช่ค่ะในขนมชั้นเนี่ยเราจะนิยมใช้ในงานมงในงานที่เป็นมงคล
ครับ
งานที่เหมือนกับเป็นการอวยพร
ครับ
อย่างเช่นงานแต่งงานที่มีขนมชั้นเพื่อเพื่อที่ให้เขาเนี่ยได้สามารถก้าวหน้าในหน้าที่การงานก้าวระดับชั้นขึ้น
ครับ
เหมือนคนสมัยก่อนเนี่ยมักจะนิยมให้ลูกรับราชการใช่ไหมคะ
ครับ
จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้น
อา แบบนี้แล้วเลขเก้ามันก็เป็นเลขมงคลของทั้งไทยทั้งจีนด้วย
อ่าอย่างนี้นะคะ ใช่ค่ะเพราะนั้นขนมชั้นควรจะทำให้ได้เก้าชั้น
ซึ่งถ้าเป็น เก้า ชั้นเนี่ย มันก็เวลาเราสลับสี เนื่องจากว่ามีแค่ มันมี สอง สีเนี่ย สีล่างสุดกับสีบนสุดมันต้องเป็นสีเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อา ครับ ถ้าสีล่างสุดเป็นสีหนึ่ง สีบนสุดดันเป็นอีกสีหนึ่ง แปลว่าอันนั้นไม่ได้ เก้าชั้น
ไม่ได้เก้าเป็นชั้นคู่ละ
อา โอ้ นี่ก็เป็นอีก อีกหนึ่ง สิ่งที่เคล็ดลับนะฮะที่
ค่ะ
ที่มีมาแต่โบราณ เรามีสัดส่วน เรามี เอ่อ ตัววัตถุดิบอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
อ่า คือในสมัยโบราณเนี่ยนะคะเราใช้แป้งที่เป็นแป้งข้าวเจ้าที่เป็นแป้งโม่สด
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นความนิ่มมันจะมีมากกว่า
อ๋อ แต่อาจารย์เคยบอกนี่ว่าสมัย
นะคะ
สมัยนี้ถ้าหากว่าอยากจะให้มันง่ายเข้าเนี่ย แป้งสำเร็จรูปที่เป็นแป้งข้าวเจ้า เราก็สามารถจะมาทำให้มันเป็นแป้งสดได้
ใช่ค่ะแต่ว่า
ด้วยการเติมน้ำเข้าไป
ด้วยความที่คนปัจจุบันนี้
ครับ
จะชอบลักษณะของแป้งที่มีความเหนียว
อืม ครับ
มีความเหนียวหนืดมากกว่าสมัยก่อนแป้งขนมชั้นสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้เหนียวเท่าปัจจุบันนี้
ครับ ครับ
ก็มีความเหนียวระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เหนียวหนืดเท่าปัจจุบัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นดังนั้นในแป้งปัจจุบันเนี่ยจึงนิยมผสมแป้งหลายๆอย่างเข้าด้วยกัน
อ๋อ
เพื่อความสะดวกในการทำ
ครับ
นะคะ แป้งที่ใช้ก็ดูตามคุณลักษณะของแป้ง
ครับ
โอเค มีแป้งข้าวเจ้าแน่นอน
ครับ
เพื่อให้อยู่ตัว ต่อมาก็จะมีแป้งมัน
ครับ
ที่ทำให้มีความเหนียว
ครับ
ถ้าใช้แป้งมันอย่างเดียวมันจะเหนียวเกินไป
ครับ
จะต้องให้มันมีความนุ่ม
อืม
โดยใช้ผสมแป้งเท้าเข้าไปด้วย
โอ้
จากนอกจากนั้นเราต้องการให้มันมีความเหนียวใสนะคะ แล้วก็มีความหนืด
ครับ
คือเราจะนิยมใช้แป้งถั่วเขียวเติมเข้ามา
โอ๊ย สี่ อย่างเลย แต่สมัยสมัยก่อนนี่ใช้อย่างเดียวเลยเหรอครับ?
ค่ะ เราจะใช้แป้ง ใช้อย่างเดียวเลยค่ะ
อ๋อ ครับ
ทีนี้พอใช้แป้งสี่อย่างปั๊บเนี่ยสัดส่วนของการใช้ ถ้าเป็นอดีต
ครับ
ที่เคยทำเนี่ย
ครับ
เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าครึ่งหนึ่ง
ครับ
และแป้งสามส่วนนี่คืออีกครึ่งหนึ่ง
ส่วน สาม ส่วนนี้อะไรมากอะไรน้อยครับอาจารย์
คือแป้งแป้งมัน แป้งเท้า แป้งถั่วเขียว
ครับ
นะคะ สามอันเนี่ยจะมีสัดส่วนเท่ากับแป้งข้าวเจ้า
ครับ
สมมุติเราใช้แป้งข้าวเจ้าหนึ่งร้อยกรัม
ครับ
สามอย่างเนี่ยนะคะ ก็ให้ได้หนึ่งร้อยกรัม
อย่างละสามสิบกว่าๆ
ใช่ค่ะ
อ่า สาม อย่างนี้อย่างละเท่า ๆ กัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อาจจะเท่าเท่ากันหรือว่าที่ที่มากอาจจะใช้แป้งถั่วเขียวห้าสิบแล้วก็แป้งเท้าแค่สิบแป้งเท้าเนี่ยใช้น้อยที่สุด
ครับ
แล้วก็แป้งแป้งมันอีกสี่สิบ
ครับ
นะคะแต่เนื้อก็จะไม่ไม่เหนียวมากเท่ากับแป้งที่เท่ากับที่คนชอบ
ครับ อ๋อ ครับ
ในปัจจุบันนี้กลายเป็นว่าเขาชอบความเหนียวหนืดมากกว่า
ครับ
จะหนักแป้งไปที่แป้งมัน
ครับ
ใช้แป้งมันเยอะที่สุด
ครับ
นะคะ สมมุติว่าใช้แป้งมันเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม
ครับ
ใช้แป้งข้าวเจ้าแค่สัก สิบถึงยี่สิบ กรัมเท่านั้นเอง
โอ้ ครับ มันก็จะมีลักษณะเนื้อที่แตกต่างไปจากของโบราณ
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ใช้แป้งเท้าเนี่ยอีก ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม
ครับ
แป้งแป้งถั่วเขียวอีก สิบถึงยี่สิบ กรัม
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราพูดอยู่เสมอ ๆ ว่าไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เพราะมันขึ้นอยู่กับความนิยมตามยุคสมัยนะครับก็จะใช้แบบนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
เพราะถ้าเกิดทุกอย่างมัวทำแต่แบบดั้งเดิมอย่างเดียว แล้วคนไม่นิยมบริโภคกัน ที่สุดมันก็หายไปไม่มีใครทำ เพราะทำแล้วขายไม่ได้
ใช่ค่ะ
อ่า งั้นอันนี้เชิญปรับได้ตามสบาย
ปรับได้นะคะตามเนื้อ แต่ง่ายที่สุดเลยค่ะซื้อแป้งขนมชั้นสำเร็จรูป
ครับ นี่ไงกำลังจะถามว่า พอมันยาก ๆ แบบนี้ เดี๋ยวนี้เขามีทำสำเร็จรูปไหม
มีค่ะ
มีแล้วจบข่าว <chuckles> ครับ
มีแล้วค่ะ จบข่าวเลยค่ะ ไม่ต้อง คือเพียงแต่ให้รู้ว่าแป้งแป้งขนมชั้นสำเร็จรูปของเขาเนี่ย เกิดจากเอาแป้งอะไรมาผสมกันบ้างนะคะ
อะไรมาบ้างอา
ในสัดส่วนนะ
ครับ
ซึ่งเขาอาจจะคำนวณมาแล้วว่าเหมาะสำหรับผู้บริโภคในยุคนี้
เอาล่ะ ถ้าอย่างงั้นวันนี้เราใช้แป้งสำเร็จรูปกันเลยครับอาจารย์ เพราะว่าเราจะชวนทำขายมันต้องสะดวก
ค่ะ
ๆ สักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ หนึ่งคือแป้งสำเร็จรูป
นะครับ
อันที่สองคือไม่ต้องไปนั่งฝนคลั่งหรอกค่ะ
ครับ
ใช้สีผสมอาหารไปเลย
ซึ่งมีหลากมากเลยนะครับ
เลือกสีได้ตามอัธยาศัยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็
กะทิครับ
ในแป้งนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทราย ในแป้งทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ ก็อยู่ ประมาณ หนึ่ง สองร้อยกรัม
สองร้อย กรัมครับ
นะคะ จะใช้น้ำตาลทรายประมาณ สองร้อยห้าสิบ กรัม
ครับ
ใช้กะทิทั้งหมดเนี่ยหัวกะทิ สองร้อยห้าสิบ หางกะทิอีก สองร้อยห้าสิบ
ครับ
นะคะ อ่า นอกจากนั้นก็คือถ้าอันนี้ให้เอาหัวกะทินวดกับแป้ง
ทั้ง อ่า ทั้งหมดเลย
เอากะทิละลายน้ำตาล ให้น้ำตาลละลาย
ครับ
แล้วก็ไปนวดกับแป้ง
ครับ
ทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ
นวดไปแล้วพอหลังจากที่นวดได้ระดับหนึ่ง
ได้ที่ครับ
แล้วก็เติมน้ำลงไป
ครับ
เติม เติมหางกะทิที่เหลือ
ครับ
ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันข้นเกิน
ครับ
คือมันเหนียวเกิน คือดูแล้วเนี่ยแป้งเนี่ยมันยังมีขาวเยอะมากเลย
ครับ
นะคะ อาจจะเติมน้ำ
ครับ
เติมหางกะทิเพิ่ม หรือเติมน้ำเปล่าเพิ่ม
ครับ
ได้อีกประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม
คือเสร็จแล้ว
ไม่ควรเกินจากนี้
พ้นจากกระบวนการนี้แล้วเนี่ย มันต้องเป็นแป้งเหลว ๆ
ใช่ค่ะ เป็นแป้งเหลว
เพราะเดี๋ยวจะเอาไปเทลงถาด
ค่ะ
อา
ทีนี้ก็ถึงเวลาที่แบ่งแล้วค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าต้องการทำสองสี
ครับ
เราก็จะต้องแบ่งให้ได้ทั้งหมดสี่เท่า
หมายความว่ายังไงครับ?
คือแป้ง ถ้าทำสองสี
ครับ
เราต้องแบ่งแป้ง แป้งเนี่ย กะทิที่เราผสมไว้เนี่ย
ครับ
จะต้องหารด้วยสี่ เพราะว่าเป็นสีขาวเป็นสองเท่า
ก็คือแบ่งเป็นสี่ส่วน อา
สีขาวสองเท่า
ครับ
สีที่หนึ่งหนึ่งเท่า สีที่สองอีกหนึ่งเท่า
อ๋อ คำว่า สอง สีนี่ไม่ ไม่นับ ไม่นับสีขาว
ใช่ค่ะ
ผมก็งง เพราะนึกว่า สอง สีคือสีขาวกับสีอะไรสักสีหนึ่ง แล้วอาจารย์แบ่งสีทำไมเหรอ <laughs> คือ สอง สีที่ว่านี่ เช่น สีน้ำเงินกับสีแดงอาก็ต้องมีสีขาวเนี่ยอีก
บอกอยากทำสองสีอ่าสมมติว่า
สอง เพราะว่าตอนที่มาสลับชั้นมันจะเป็นขาวสี ขาวสี ขาวสี แบบนี้อา
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ แล้ว อ่า ก็แบ่งใส่สีได้เลย
ครับ
นะคะ พอใส่สีได้เลยเรียบร้อย ด้วยความที่มันเป็นสีสังเคราะห์มันจะไม่ปนกันอยู่แล้วล่ะ
ครับ
นะคะ จากนั้นก็นึ่ง
ครับ ตอนนึ่งทำยังไงครับ?
นึ่งโดยการตั้งน้ำ ตั้งน้ำให้เดือดก่อน
ครับ
แล้วก็วางถาดลงไปถ้าในกรณีเรานึ่งถาด
ครับ ครับ
นะคะ เดี๋ยวจะบอกว่ามันจะมีแบบอีกแบบหนึ่งนะคะ
ครับ
เอ่อ ก็ค่อยๆหยอดไปทีละชั้น ถ้าอยากจะเป็นจุดขายของเรา อยากเป็นจุดขายนะคะ
ครับ
บอกว่าขนมชั้นของเราเนี่ยเป็นขนมชั้นมงคลเก้าชั้น
ครับ
ก็ใกล้สตาร์ทด้วยตัวสี
ครับ
แล้วก็สลับด้วยขาว แล้วก็สีไปเรื่อยๆ
ซึ่งอันนี้คือส่วนที่บอกไว้นะครับว่า จำเป็นที่จะต้องมีมาตราชั่งตวงวัด ก็คือว่าในการที่เราจะเทแต่ละชั้นเนี่ยต้องเทเท่ากัน
ต้องเทเท่ากันค่ะ
เพื่อให้ความหนาของแต่ละชั้นเท่ากัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องจัดเรียงตัวถาดเนี่ยให้ ระนาบของมันเนี่ยเป็นระนาบที่ขนานกันดีนะครับ มันถึงจะได้ความหนาที่เท่ากันทั้งหมด ไม่ใช่ว่ามีบางส่วนหนาบางส่วนบาง
ค่ะ
ครับ หนึ่ง ชั้นแรกสุดเรานึ่งนานไหมครับ?
ชั้นละประมาณ ห้า นาทีถึงเจ็ดนาที
ห้านาทีห้าถึงเจ็ด นะครับก็พออันล่างเป็นสีต่อด้วยขาวก็อีก
ค่ะ ขาว
เจ็ด นาที แล้วก็สีอีกเจ็ดนาที
ค่ะ สีอีกเจ็ดนาที
<gasps> จนกระทั่งเก้าชั้น
แล้วเวลาเวลาเปิดออกมาเนี่ยนะคะต้องรีบเปิดอย่าให้น้ำหยด
ครับ ครับ
ถ้าหยดตรงไหนปั๊บตรงนั้นน่ะจะเสีย
อ๋อ
คำเสียในที่นี้หมายความว่ามันจะเป็นไตที่อาจจะทำให้สีอีกชั้นไหลลงมา
อ๋อ ครับ
อันที่แป้งยังไม่สุกไหลลงมานะคะ
ครับครับ เออ
ทีนี้วิธีการก็คือพอเปิดปั๊บเนี่ยเราจะเห็นเลยนะว่าสีมันจะใส
ครับ
แป้งมันจะใสแล้ว
ครับ
แล้วก็รีบเทลงมานะคะ
ครับ
ถ้าแป้งไม่ใสเขาจะเรียกว่า
ครับ
เอ่อ มันละทะ ทะลุละลาย
อืม
คือมันจะปนกันสีไปเลย
ครับ
แล้วตรงนั้นจะไม่สุก
อื
เพราะนั้นใช้ไม่ได้ต้องทิ้งเลย
ม โอ้โฮ ต้องนั่งหยอดใหม่กันอีก
ค่ะ อ่า
<sighs>
เพราะฉะนั้นเวลาตอนนี้นะคะ วิธีสาจริงๆแล้วอะสาเหตุที่เขาเริ่มต้นจากชั้นขาว เพราะเป็นการชั้นปรับระดับ
ครับ
พอติ้งต่างว่าเราไม่สามารถที่จัดให้มันตรงได้
ครับ
ไอ้ชั้นแป้งที่ไม่สวยชั้นเดียวคือชั้นล่าง
ครับ
นอกนั้นเนี่ยพอมันมันได้ระดับของมันแล้วล่ะ
ครับ
นะคะ ชั้นต่อมาเนี่ย เวลาตักเนี่ยต้องหาภาชนะที่เท่าๆกัน แล้วก็ตวง
ครับ
แล้วก็ตักใส่เท่าๆกันทุกชั้น
ครับ
นะคะ ทีนี้ อ่าพอเอาออกมาเมื่อสำเร็จรูปแล้ว ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนตัดขายก็จะใช้วิธีว่า
ครับ
อ่าลอกชั้นล่างออก
ครับ
ที่เราสตาร์ทขาวเนี่ยนะคะ คือลอกชั้นล่างออก เพราะชั้นล่างมันไม่สวย
ครับ
มันไม่เสมอ
ครับ
มีความหนาความบาง
ครับ
มันก็จะเหลือเก้าชั้นพอดี
อา ครับ
แต่ด้วยความเสียดาย ตอนนี้ถ้ามันใกล้เคียงทุกคนก็ตัดขายหมดแหละ
<chuckles> ครับ
นะคะ
ทีนี้ในกรณีทำขายของเรานอกเหนือจากจะทำเป็นชั้น ๆ ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบดั้งเดิมเนี่ย เราทำอะไรที่มันเพิ่มเติมทำให้ขายได้คล่องมากขึ้นครับ
ตอนนี้เราจะมันมีพิมพ์
ครับ
ที่เป็นรูปดอกไม้เป็นรูปทรงต่างๆนะคะ
อาหยอดลงพิมพ์เลย
หยอดลงพิมพ์เลยนะคะ แต่ทริคขอฝากอย่างหนึ่งนะคะ ห้ามหยอดชั้นเดียวเต็มเต็มพิมพ์เลย
อ๋อ มันจะได้สีเดียว
ใช่มันได้สีเดียว
อา
อ่าหน้าที่จะมีวิธีการเล่นสีเราดูแบบนะคะ อย่างเช่นที่เป็นเอ่ออย่างเช่นเป็นดอกทานตะวัน
ครับ ครับ
นะคะ มันก็จะมีเป็นหลุมเป็นบุ๋มนะคะเราต้องการให้เกสรตรงกลางเป็นสีอะไร
ครับ ครับ
เราหยอดสีนั้นลงไปก่อน นิดเดียว
อืม ครับ
ให้ให้มันไม่เกินออกมาข้างนอก
ครับ
หยอดสีอาจจะทำสีพิเศษใส่เข้ามา
ครับ
แล้วนึ่งก่อนเลย
อา
พอนึ่งเสร็จเรียบร้อยต่อมาเราต้องการให้เป็นสีอะไร มันไม่จำเป็นต้องเป็นสีสลับขาว
ครับ
มันอาจจะเป็นสีต่อสีก็ได้
เพราะว่ามันไม่ไหลมาปนกันอยู่แล้วเป็นสีผสมอาหาร
ใช่ ค่ะมันไม่ไหลปนกันรวมทั้งมันไม่วิ่งมาหาด้วยเพราะว่ามันเป็นร่องตามพิมพ์
ครับ ครับ
อ่ะเราก็หยอดร่องกลีบไป เราต้องการให้มีเกสรมีเส้นเป็นสีอะไร
อืม ก็เหมือนกับวาดรูปเลยล่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นชั้น
เอาสีมาวาดแต่เป็นสีขนมอืม
เพราะนั้น ค่ะ มันก็จะกลายเป็นประมาณ สองถึงสาม ชั้น มันแล้วแต่พิมพ์
ครับ ครับ
ถ้ามีเทคนิคตรงนี้ พอเวลาแคะออกมาเนี่ย พอคว่ำออกมาแล้ว มันจะมีความสวยงาม มีสีที่หลากหลาย
อา ครับ
แล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้น
เพราะว่ารูปทรงมันจะไม่ใช่รูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสอย่างที่เราคุ้นชินกัน แต่ว่ามันยังออกมาเนี่ยมีความหวานมีความนุ่มแล้วก็เป็นสีสันต่างๆ
ค่ะ
แสดงความเป็นขนมชั้นอยู่
ใช่ค่ะ
ก็น่าสนใจนะครับ คุณผู้ฟังลองทำดู ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ขายกันได้คล่องๆ แล้วก็ยังเป็นอีกส่วนที่ทำให้เรายังคงสืบสานบรรดาพวกตำรับตำราของขนมของอาหารไทยของเรากันไปต่อไปได้ยาวๆนานๆนะครับ วันนี้พัฒนาอาชีพกินง่ายขายคล่องกับขนมชั้นของเราหมดเวลาแล้วครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศลาเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุศึกษา ศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ